รถยนต์อเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมของ Honda ครับ นั่นคือคันนี้เลย Honda CR-V ครับ จากรุ่นสู่รุ่นวันนี้ Honda CR-V เปิดตัวรุ่นที่ หก แล้วครับ ในประเทศไทยเรามาชมมันไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ แล้วก็ที่อยู่กับเราในวันนี้นะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Honda CR-V e:HEV อาร์ เอส นั่นเองครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นท็อปของ line up นะครับ โดยจุดเด่นของเขาก็มีดังนี้เลยครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ก็คือในส่วนของกระจังหน้านะ กระจังหน้าเป็นสีดำ Piano Black นะครับ ซึ่งก็เป็นลายกระจังที่แตกต่างจากรุ่นอื่นของ Honda CR-V นะครับ ด้วยความเป็น e:HEV นะครับ โลโก้ก็จะเป็น Blue Honda ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือมีลักษณะของสีน้ำเงินอยู่ภายในกับตาโลโก้นะครับ แล้วก็แน่นอนที่กระจังก็จะมีรหัส อาร์ เอส เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ในส่วนของกันชนถ้าสังเกตเทียบกับ CR-V รุ่นก่อนๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Generation สาม สี่ ห้า นะ คุณจะรู้สึกว่า รุ่นเดิมๆเนี่ยมันกันชนมันจะไม่มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยทาง Honda เนี่ยได้ปรับปรุงใหม่นะให้มันมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ความสปอร์ตนั่นเองนะครับ ในส่วนของทางด้านข้างนั้นนะครับ ถ้าเราดูนะครับจะพบว่า ตัวรถรุ่นนี้นะในส่วนของรุ่น e:HEV อาร์ เอส เนี่ยนะครับก็ให้ความสปอร์ตเต็มที่เลยเพราะว่าคันนี้พกล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วมาด้วยนะครับ แล้วก็ยังให้ยางค่อนข้างดีนะครับว่านี่คือยาง Michelin Latitude Sport นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นยาง Sport เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมในทางยุโรปนั่นเองนะครับ ล้อนะครับ เรามาดูกันทีละเส้นสายครับ เส้นสายทางด้านข้างก็จะเน้นความ clean clean เพียงเส้นตรงนี้นะครับที่ยาวจากซุ้มล้อหน้าไปยังด้านท้ายนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น อาร์ เอส ก็คือให้กระจกมองข้างสีดำนะครับ CR-V ใหม่นะครับในรุ่นนี้จะไม่มีราวหลังคานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรถหลาย ๆ รุ่นนะที่อาจจะแบบเป็น crossover แต่มีราวหลังคามาให้ครับว่ามันก็ทำให้รถเนี่ยมีภาพลักษณ์ของความสปอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็บนหลังคานะครับ คุณจะได้หลังคา sunroof มาด้วยนะครับ ซึ่งก็รถหลายรุ่นยังไม่มีนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นนะครับ คุณก็จะพบกับเสาอากาศครีบฉลามครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะสปอยเลอร์หลังตัวนี้จะรับเข้ากับไฟท้ายนะครับ ที่ถูกออกแบบมาใหม่ โดย เดิมทีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าคุณวางสปอยเลอร์หลังคุณต้องมีกรอบเขาเรียกว่า กรอบสปอยเลอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทาง Honda เนี่ยได้เปลี่ยนใหม่นะครับ คือวางสปอยเลอร์แล้วก็ใช้ไฟท้ายเนี่ยนะครับเป็นกรอบสปอยเลอร์ไปในตัวเลย ส่วนของฝาท้ายเองก็ค่อนข้างมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็แน่นอนโลโก้ อาร์ เอส กับ e:HEV ให้มานะครับ รวมถึงนะครับในความเป็น รถสปอร์ต เอส ยู วี นะครับคุณจะได้ท่อไอเสียคู่แบบนี้นะครับที่กันชนนะครับแล้วก็มีแอบเล่น diffuser เป็น detail เล็กๆให้มาในรถคันนี้ด้วยครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับก็เรียกว่า ปรับปรุงงานออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วงานออกแบบเนี่ยผมค่อนข้างคุ้นนะเพราะว่ามันคล้ายกับ Honda Civic อยู่หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์ก็ดีนะครับรวมถึงระบบวิทยุหน้าจอสัมผัสนี่ก็ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของที่เขาปรับปรุงนะเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับก็คือในส่วนคอนโซลกลางนะครับจะมีการปรับรายละเอียดให้มันมีความแบบดูบึกบึนมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีในส่วนของนี่เลยนะครับที่ชาร์จมือถือไร้สายเติมเข้ามาให้นะครับแล้วก็ เบาะนั่งที่ผมนั่งอยู่นะก็เรียกว่าถูกออกแบบให้เหมาะสำหรับการเดินทางไกลอย่างหนึ่งที่ผมชัดเจนเลยนะเทียบกับ Civic คือเบาะนั่งมีขนาดใหญ่กว่าค่อนข้างมากพอสมควรนะครับแล้วความใหญ่ของเบาะเนี่ยทำให้เรานั่งสบายแล้วก็เมื่อกี้ตอนผมเข้ามามีระบบ Welcome Seat มาด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถจัดท่านั่งหรือหาท่านั่งของเราได้ ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละแล้วฝั่งนู้นเป็นไงมั่งนะฝั่งนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช่ป่ะนะเพราะฉะนั้นก็แม่บ้านหายห่วงครับนะครับก็ต้องบอกว่าเบาะนั่งตอนหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะซึ่งเมื่อปรับเอนแล้วคุณก็นั่งได้อย่างสบายนะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่ารถคันนี้นะเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ มันจึงมีเฉพาะรุ่นห้าที่นั่งเท่านั้นครับ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับรถคันนี้นะครับได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ e:HEV นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดทรงพลังรุ่นหนึ่งของ Honda นะครับโดยพละกำลังสูงสุดนะครับรวมกันอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด แรงม้าครับและแรงบิดสูงสุดนั้นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรครับแต่จะขับเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะไปขับกันในเร็วๆนี้แน่นอนครับไปไปดูรุ่นเทอร์โบกันดีกว่า จากรุ่นไฮบริดครับมาดูรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบกันดีกว่าครับคันนี้ที่อยู่กับเรานะครับก็คือ Honda CR-V อี แอล รุ่น เจ็ด ที่นั่งนั่นเองครับตัวรถนั้นก็เรียกว่ามีความแตกต่างจากรุ่น อาร์ เอส อยู่พอตัวนะแต่ว่าในเรื่องของกระจังหน้าถ้าคุณดูดีๆนะ มันจะเหมือนกันตรงที่เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ ลายกระจังอ่ะจริงๆผมว่าไม่ต่างจาก อาร์ เอส เลยนะนะเพราะว่า ลักษณะ texture อะไรเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ คันนี้นะครับก็จะมีการปรับในส่วนของนี่เลยพวกชิ้นชายล่างอะไรเงี้ยให้มันดูสปอร์ตน้อยลงนะครับมีความเป็นรถใช้งานมากขึ้น ส่วนทางด้านข้างนะครับด้วยความที่ว่ารถคันนี้เป็นรุ่น อี แอล เนาะก็จะปรับขนาดล้อนะครับจาก สิบเก้า นิ้วในรุ่น e:HEV ที่เราดูกันไปสักครู่นะครับมาเป็นรุ่นนี้เลยนะครับขนาด สิบแปด นิ้วแล้วก็ล้อเนี่ยให้เป็น สี silver ง่ายๆเลยนะครับไม่มีแม้แต่หน้าเงารมดำอะไรก็ จริงๆเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันว่าชอบไม่ชอบแบบนี้ยังไงนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าข้อหนึ่งคือเขาให้ยางที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่า รถคันนี้ให้ยาง Toyo Proxes อาร์ สี่สิบห้า นะครับซึ่งก็เป็นยาง ที่มีประสิทธิภาพรุ่นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ มี position light นะครับด้านข้างแบบนี้นะครับซึ่งคุณอาจจะไม่เห็นมันมานานตั้งแต่ Honda Civic แต่ว่าความแตกต่างนะครับระหว่างตัว อาร์ เอส กับตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของนี้เลยนะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกสีดำนะครับที่จะวาดตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าชายล่างประตูนะครับไปจนถึงซุ้มล้อหลังส่วนด้านหลังนะครับก็คือพวก ชายกันชนนะครับ ปลายสปอยเลอร์เนี่ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นพลาสติกดำด้านปกติเลยนะครับ ซึ่งก็บางคนอาจจะไม่ชอบนะ แต่ว่าถ้าในส่วนของ ปลายกันชนเนี่ยผมเข้าใจได้เพราะว่ามันกันพวกหินกระเทาะได้ดีนะครับ แต่ว่า แล้วปลายสปอยเลอร์ล่ะ มันควรทำสีหรือเปล่า อืม อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะครับ อันคันนี้นะครับ คันนี้ด้วยความที่มันเป็นรุ่น อี แอล นะ คือรหัส อี แอล เนี่ยนะครับ จะเป็นที่ทราบกันดีว่าใน Honda เนี่ยก็จะเป็นรหัสเหมือนกึ่งหรูนิดนึงนะครับ อย่างแรกที่เข้ามาแล้วผม เอ๊ะ เอาจริงดิ นั่นก็คือลายไม้นะครับ คือลายไม้ก็จะมีที่แผงประตู แล้วก็คอนโซลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของรุ่น อี แอล ส่วนการตกแต่งรวมๆอื่นๆนั้นแทบเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่า โดยโดย nature ของมันอ่ะก็คือจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของคอนโซลเกียร์ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นสีดำด้านปกตินะครับ ก็อาจจะดู look cheap ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็พอรับได้อยู่ มันออกมาเป็นรถใช้งานนะครับ แล้วก็ข่าวดีสำหรับสายซิ่งนะครับพวงมาลัยมี paddle shift ให้นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีไปถึงรุ่นรุ่นล่างสุดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ที่ผมพูดได้เต็มๆก็คือรุ่น อี แอล มีมาให้นะครับ ในส่วนของเบาะตอนสองนะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่ารถมันก็โครงสร้างเดียวกัน แต่ว่าจุดที่มันต่างกันก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้เราลืมพูดอยู่ข้อหนึ่งนะ คือเราบอกว่ามันปรับเอนได้ใช่ไหมนะครับ นี่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Honda ซี อาร์ วี มันมีมันสามารถเลื่อนได้ครับ นี่นะครับ จริงๆมันก็เลื่อนได้ แล้วก็อันนี้คือตำแหน่งที่เลื่อนสุดนะ เมื่อเลื่อนสุดปุ๊บพื้นที่ในการวางขาค่อนข้างเยอะเยอะมากด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราบอกคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งเราต้องลองนั่งแถวสามดูสักหน่อยแล้วล่ะ มา นั่งได้ไหมเบาะแถวสาม วิธีการเข้าเบาะแถวสามก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ฮึบ ไอ้ยะ อืม เบาะแถวสามนะครับ ยังค่อนข้างเป็นไปได้ยากสำหรับคนตัวใหญ่อย่างเราเนาะคือเราอ่ะเป็นคนตัวใหญ่ไซส์หมีนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า มันไม่ได้เหมาะกับการนั่งแถวสามนะครับ แต่ว่า ถ้าจำเป็นก็พอนั่งได้แหละนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็ยังสามารถเอนได้แบบนี้นะ คือเมื่อเอนไปปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมีพื้นที่อีกหน่อยนึง แต่จริงๆแล้วว่า เอาคนตัวเล็กมานั่งเถอะนะครับ หรือเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบนะกับพื้นที่นั่งเบาะแถวสามครับ แต่บอกก่อนนะ เปิดเบาะแถวสามคุณจะไม่มีที่เก็บสัมภาระนะครับ เอาละครับ แต่ฟังก์ชันตัวรถนั้นก็เรียกว่าค่อนข้างครบครันนะ เอาไว้เราคุยกันอีกทีตอนไปรีวิวแล้วกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์นั้น Honda ได้สร้างประวัติศาสตร์ครับ นั่นคือการโละเครื่องยนต์ เอ็น เอ ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ให้เครื่องยนต์เทอร์โบมา นี่คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะ มันมี paddle shift ให้คุณเล่นด้วยนะครับ ก็น่าจะเรียกว่าถูกใจพ่อบ้านหลายคนที่อยากได้รถอเนกประสงค์เครื่องเทอร์โบนะ ซึ่งวันนี้ไม่ค่อยมีใครในตลาดทำแล้วนะครับ แต่ว่า Honda ทำนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเครื่องเทอร์โบนั้นไม่ตอบโจทย์ก็ยังมี สองจุดศูนย์ Hybrid e:HEV ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยครับ เอาละครับและนั่นก็คือพรีวิวทั้งหมดนะ การกลับมาครั้งนี้มีทั้งรุ่น สองจุดศูนย์ ไฮบริดนะครับ แล้วก็รุ่น หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบอะไรนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้ว ผมดูแล้วรุ่นนี้สปอร์ตหรูมากขึ้น แต่ขับเป็นยังไงนั้นรอติดตามได้เร็วๆนี้ครับ ที่ ridebuster dot com ครับ เราพบกันโอกาสหน้าครับ